เราจะพัฒนาจิตใจให้สงบได้อย่างไร สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ การพัฒนาจิตใจให้สงบทำได้โดยการฝึกสติ การฝึกสมาธิ และการหากิจกรรมผ่อนคลาย เช่น การฝึกหายใจลึกๆ การนั่งสมาธิ การกำหนดรู้กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือการออกกำลังกาย โดยเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุด และทำอย่างต่อเนื่อง การฝึกสติและสมาธิ ฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก นับหนึ่งถึงสี่และหายใจออกทางปาก นับหนึ่งถึงสี่ทำซ้ำหลายๆ ครั้ง หรือฝึกหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้น เจ็ด วินาที หายใจออก แปด วินาที นั่งสมาธิ นั่งในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ และจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้กับปัจจุบัน ตั้งใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เช่น การอ่านหนังสือ อ่านให้ได้ยินเสียงตัวหนังสือในหัว หรือฟังเพลงบรรเลงให้ได้ยินทุกเสียง สังเกตความคิด สังเกตความคิดของตัวเอง โดยไม่ตัดสินหรือไปยึดติดกับมัน เขียน เขียนสิ่งที่คิดออกมาเพื่อระบายความกังวล กิจกรรมผ่อนคลาย ออกกำลังกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร หรือเลี้ยงสัตว์ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ชื่นชมธรรมชาติรอบตัว เช่น การเดินดูต้นไม้หรือท้องฟ้า ปรับมุมมองและความคิด คิดยืดหยุ่น อย่าเข้มงวดหรือตัดสินตัวเองและผู้อื่นมากเกินไป คิดอย่างมีเหตุผล วิเคราะห์ความคิดของตัวเอง แทนที่จะเชื่อตามความรู้สึกไปเสียหมด ลดความคาดหวัง ลดการคาดหวังผลลัพธ์ลงบ้าง คิดบวก พยายามคิดในแง่ดีอยู่เสมอ คิดถึงคนอื่น ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น